สวัสดีครับ สวัสดี FC จอห์นนี่มือปราบทั่วประเทศไทยที่เคารพรักนะครับ วันนี้ผมจะพารีวิวพาทุกท่านเส้นทางไปทุ่งนาของผมนะฮะ มีหลายๆคนถามมาบางคนเก่งในโซเชียลก็ปักหมุดอาจจะหลงทางนะฮะ เมื่อท่านมาถึงอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ ถนนเส้นนี้เลยนะฮะ กล้องไปนู่นเลยครับ ด้านหน้าเลยนะฮะ ท่านจะเห็นปั๊มปตทซึ่งมีปตทเดียวนะฮะของอำเภอพิบูลมังสาหารอยู่ขวามือนะครับ กล้องแพนไปเลยนะฮะนี่คือเข้าเขตตัวอำเภอบ้านเกิดมือปราบจอนนี่นะครับปตทอยู่ขวามือนะครับ พิบูลมังสาหารนะครับ หลังจากนั้นครับขับตรงต่อเลยนะครับ ด้านหน้าท่านก็จะเป็นซุ้มประตูเมืองอำเภอพิบูลมังสาหารครับเป็นหนึ่งในอำเภอของจังหวัดอุบลราชธานีครับห่างจากเมืองหลวง 734 กิโลเมตรนะฮะห่างจากตัวจังหวัดเพียง 45 กิโลเมตร ถนนทางหลวงหมายเลข 217 ครับ ถนน 4 เลน มุ่งหน้าเข้าสู่ตัวอำเภอนะครับ ตอนหลังจากนั้นท่านจะเห็นโค้งซ้ายมือจะคือวัดภูเขาแก้วนะครับ เป็นวัดประจำอำเภอของผมนะครับนี่ฮะใช้ทางหลวงหมายเลข 217 ครับ เดินทางจากตัวจังหวัดมาถึงพิบูลมังสาหารเพียงระยะทาง 45 กิโลเมตรนะครับ ใช้ความเร็ว 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวิ่ง 1 ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าวิ่งปกติของท่านอาจจะ 25 นาที เข้าเขตตัวเมืองด้านซ้ายเป็นบิ๊กซีบางท่านอาจจะจอดแวะซื้อของไปทำกินที่ทุ่งนาของผมนะครับ แวะบิ๊กซีก่อนก็ได้นะครับแวะบิ๊กซีนะครับ ตรงนี้ผมจะใช้เส้นทางหลักนะครับตลาดจะต้องเลี้ยวเข้าซอยนี้นะครับ ตลาดสดเทศบาลเลี้ยวเข้าซอยนี้โรงพักสภ.พิบูลเลี้ยวเข้าซอยนี้นะฮะนะครับ ขวามือก็จะเป็นเทสโก้โลตัสขนาดเล็กนะครับเทสโก้โลตัสกล้องแพนนะครับ แพนถนนเลยนะฮะนะครับ หลังจากนั้นครับ คุณจะมาเจอสามแยกใหญ่นะครับสามแยกใหญ่ของตัวอำเภอ ตอนนี้ถึงตัวอำเภอแล้วนะครับ ขวามือจะไปช่องเม็กนะครับ ไปแพจอนี่กองปราบไปเขื่อนสิรินธรนะครับ ถ้าหากท่านอยากไปเที่ยว เขื่อนสิรินธรเที่ยวช่องเม็ก ท่านเลี้ยวขวา ทุ่งนาผมเลี้ยวซ้ายเลยนะครับ ผ่านตัวอำเภอเลยนะครับ นี่ครับมุ่งหน้าต่อนะครับเลี้ยวซ้ายจะเจอถนนเกาะกลางถนนนะครับ กล้องถ่ายภาพชัดๆเลยนะฮะผ่านตรงเกาะกลางถนนขวามือ ก็จะเจอโรงเรียนนะครับ อนุบาลนะครับ ตรงอย่างเดียวเลยนะครับ พอเลี้ยวซ้ายแล้วเราตรงอย่างเดียว ผ่านแยกไฟแดงแรกก็ตรงนะครับ ตรงอย่างเดียวเลยนะฮะ ตรงอย่างเดียวนะฮะ ส่วนขวามือก็จะเป็นโรงเรียนอนุบาลประจำอำเภอนะครับ นี่คืออำเภอบ้านเกิดผมครับ เป็นอำเภอ ที่มีวัฒนธรรมที่สวยงามนะครับ มีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามนะครับ คนอำเภอผมนี่ครับเป็นคนที่อัธยาศัยดียิ้มแย้มแจ่มใสนะครับคนบ่อมวลยิ้มหวานนะครับเนาะ อำเภอพิบูลมังสาหารคือหนึ่งอำเภอของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ หลังจากนั้นเราตรงต่อนะครับ เราตรงผ่าตรงอย่างเดียวเลยนะครับเพื่อจะมุ่งหน้าข้ามสะพานแม่น้ำมูลอีกสักพักหนึ่งท่านจะเห็นสะพานแม่น้ำมูลจุดที่มีความกว้างของแม่น้ำใหญ่ยาวมากเลยนะครับจุดนี้ของ ในสายของแม่น้ำมูลนะครับอีกหนึ่งจุดที่เป็นสะพานที่ยาวนะครับเดี๋ยวทุกท่านก็คงจะเห็นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่วง ถนนเก่านะครับหมู่บ้านเก่าเห็นดูอาคารครับกล้องแพนให้ดูอาคารเก่าๆของอำเภอบ้านผมเห็นไหมครับไม้ประตูบานเฟียมนะครับสมัยเก่าตรงนี้เป็นสมัยที่ตั้งรกราก ใน คนชาวพิบูลสมัยก่อนนะฮะเห็นไหมฮะดูตึกอาคารพาณิชย์เมื่อสมัย40 ปีที่แล้วครับ บางท่านอาจจะไม่เคยเห็นนี่ครับและรูปแบบของอาคารพาณิชย์เมื่อ40 ปีที่แล้วจะเป็นลักษณะนี้นะฮะนี่ครับ นี่อันบ้านแบบนี้ก็น่าจะประมาณ 5-60 ปีที่แล้วนะครับ ดูหลังคาดิครับสังกะสี นี่ครับนี่คือชุมชนริมฝั่งแม่น้ำมูลนะครับ นี่แหละครับทางหลังจากที่เริ่มคลิปมาตรงปั๊มปตท.มาตรงจุดนี้เพียงแค่2 กิโลเองครับ3 กิโลเองครับ ทุ่งนาผมนะครับ เราจะตรงข้ามสะพานแม่น้ำนะครับ เราจะตรงข้ามสะพานแม่น้ำมูลนะฮะนี่ครับสะพานแม่น้ำมูล อยู่ด้านหน้าท่านนี่เองครับเป็นจุดที่ความกว้างของแม่น้ำยาวมากครับนี่โอเคครับไปรถใช้ความเร็วเลยนะครับ สะพานแม่น้ำมูล วันนี้เราได้รับต้องขอบคุณนะครับเสียปุ๊นะครับมาขับรถให้นะครับเพื่อจะรีวิว
ขับรถมารีวิว
ขับรถมารีวิวเส้นทางนะครับลงทุนมากนะครับใช้รถ BMW นะครับมารีวิวและต้องขอบคุณสาธิตตายต่ำนะครับที่มานั่งหนักรถนะครับ
แจ๋ว
เดี๋ยวเดินทางต่อครับ แล้วครับเราข้ามสะพานแม่น้ำนะครับบางท่านถ้าอยากจะกินเนื้อสดๆนะครับ จุดที่จำหน่ายเนื้อขาเนื้อนะครับเขียงเนื้อจะอยู่คอสะพานมูลตรงนี้ทั้งหมดเลยนะฮะ ส่วนใหญ่ FC ที่มาหาผมจะจอดซื้อเนื้อนะครับเขียงเนื้อนะครับซ้ายขวานะครับ จะเนื้อสดๆนะครับซื้อไปย่างไปทำกิจกรรมกินกันที่ทุ่งนาผม หลังจากนั้นครับข้ามมาแล้วนะครับซื้อเนื้อเสร็จนะครับเจอสี่แยกนี้ตรงอย่างเดียวเลยครับ เราตรงอย่างเดียวนะครับ เดินทางต่อครับ นี่ครับเส้นทางไปทุ่งนาจอห์นนี่เผื่อท่านอยากมานอนพักโฮมสเตย์แลนด์มาร์คจอห์นนี่มือปราบนะครับนาทุ่งนาจอห์นนี่นะครับ นะครับผมจะพาทุกท่านเดินทางต่อนะครับ กล้องแพนไปถนนด้านหน้าเลยนะฮะ เดินทางตรงเลยนะฮะ มาเจอแยกนี้ครับเราเบี่ยงซ้ายมุ่งหน้าไปทางอำเภอศรีเมืองใหม่ อีกไม่กี่กิโลครับก็จะถึงทุ่งนาจอห์นนี่มือปราบนะครับ ระยะทางจากนี้ไปเพียง6 กิโลเมตรนะครับจะอยู่ฝั่งขวามือนะครับ ธรรมชาติสองฝั่งข้างทางก็จะเป็นบรรยากาศแบบทุ่งหญ้าสวรรณานะครับ ชาวบ้านชาวนาเกษตรกรก็จะดินแถวนี้ก็จะเหมาะกับการทำข้าวทำนาทำข้าวปลูกสวนทั่วไปนะครับบางส่วนดินบางส่วนก็ปลูกมันสำปะหลังนะฮะธรรมชาติงดงามแต่ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างฤดู จะเข้าจากปลายแล้งจะเข้าสู่ฤดูฝนเป็นฤดูที่ทุกคนชาวนากำลังเตรียมดินนะครับเตรียมดินเพื่อจะทำนาข้าวนะครับซ้ายขวาเนี่ยตอนนี้ก็อยู่แล้วข้ามสะพานแม่น้ำมูลก็จะอยู่ในเขตของอำเภอพิบูลมังสาหารมุ่งหน้าผ่านไปอีกประมาณ20 กิโลก็จะเป็นอีกอำเภอหนึ่งชื่ออำเภอศรีเมืองใหม่นะครับแล้วก็จะเลี้ยวขวาไปก็จะไปเที่ยวผาแต้มนะครับ ตรงไปก็จะเจอ 3,000 โบกนะครับแล้วก็ผาชนะใดน้ำตกสร้อยสวรรค์แม่น้ำสองสีผ่านหน้าทุ่งนาผมนี่แหละครับใช้เส้นทางนี้นะครับถ้าท่านมาเที่ยวอุบลตอนล่างออกจากอุบลมุ่งหน้ามาอำเภอพิบูลมังสาหารเลี้ยวซ้ายตามที่ผมมา ท่านจะผ่านทุ่งนาจอนนี่แวะ เช็คอินทุ่งนาจอนนี่และก็เลี้ยวขวาเข้าสู่อำเภอโขงเจียมเที่ยว กราบหลวงปู่คำคนึงวัดถ้ำคูหาสวรรค์แวะไปเที่ยวผาแต้มแวะไปถ่ายรูปผาชนะใดย้อนกลับลงมาที่โขงเจียมถ่ายรูปทานข้าวที่แม่น้ำสองสีอำเภอโขงเจียมหลังจากนั้นข้ามสู่ถนนช่องเม็กเพื่อตัดกับ217ไปกราบวัดภูพร้าวนะครับและก็ย้อนกลับมาช่องขึ้นไปช่องเม็กแล้วย้อนลงมา ที่เขื่อนสิรินธรแล้วค่อยตีรถ เข้าอุบลราชธานีนี่คือเส้นทางท่องเที่ยวที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ เพราะบางท่านอาจจะเลี้ยวขวาไปทางนู้นมันจะขาดการท่องเที่ยวโซนด้านนี้เส้นทางที่ท่านกำลังเดินทางไปกับผมนี่คือถนนอาเซียนนะครับถนน AEC เพราะเส้นนี้จะผ่านอำเภอ ศรีเมืองใหม่อำเภอโขงเจียมอำเภอโพไซอำเภอตะการอำเภอเขมราช คือเส้นนี้นะครับท่านอยากไปเห็นหาดทรายสูงอยากไปเห็น 3,000 โบกอยากไปเห็นผาแต้มนะครับ อยากไปเห็นแม่น้ำสองสีผ่านเส้นนี้แล้วย้อนลงช่องเม็กค่อยตีรถ มุ่งหน้าเข้าสิรินธรกราบวัดภูพร้าวไปดูวัดเรืองแสงนี่นะครับผมขออนุญาตแนะนำเส้นทางการท่องเที่ยวของอุบลตอนล่างนะครับ พิบูลมังสาหาร ศรีเมืองใหม่โขงเจียมนะครับเขมราชโพไซสิรินธร และก็ย้อนกลับเข้า อุบลราชธานีใช้เส้นทางนี้นะครับ นี่ครับด้านหน้าก็ถึงแล้วนะครับ ทุ่งนาจอห์นนี่มือปราบจะอยู่ด้านขวามือนะครับ เรามาถึงแล้วนะครับเส้นทางตามนี้เลยนะครับ ผมเริ่มต้นคลิปให้ท่านเห็นจาก ตัวอำเภอพิบูลมังสาหารนะฮะนี่กล้องรถช้าๆนะครับขวามือท่านจะเห็นอาณาจักรตอนนี้อยู่ระหว่างก่อสร้างใกล้จะเสร็จแล้วนะฮะนาข้าวยังไม่เขียวนะฮะเราจะเห็นป้ายอยู่ด้านขวามือลานจอดรถกว้างๆนะครับแลนด์มาร์คอาณาจักรของจอห์นนี่นะฮะมีองค์ปู่ย่าพญานาคอยู่ด้านหน้าครับจอดหน้าองค์ปู่เลยนะครับ นะครับมากราบไหว้สักการะหลังจากนั้นถ่ายรูปเช็คอินทานกาแฟทานข้าวแล้วท่านค่อยเดินทางต่อสู่ทางหลวงหมายเลข 2043 เพื่อจะมุ่งหน้าสู่โขงเจียมนะครับครับ สุดท้ายนี้มีโอกาสมาอุบลนะครับ มาเที่ยวทุ่งนาของผมนะครับ มากราบสักการะ องค์ปู่ย่าพญานาคนะครับเราตามนี้นะครับขอทุกท่านพบแต่ความสุขครับจากใจจอห์นนี่มือปราบครับสวัสดีครับ แพนไปดูปู่ย่าหน่อย